หนิงปณิตาเผยภาพน้องณิรินแม้ 10 ขวบทำแบบนี้กับแม่ก่อนไปโรงเรียนค่ะ ลูกไม่ว่าจะโตขนาดไหนก็ยังเป็นเด็กสำหรับคนเป็นพ่อคนแม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องกับโมเมนต์น่ารักของน้องณิรินลูกสาวหนิงปณิตากับจินกันค่ะ ซึ่งเรามักเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องณิรินอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวหนิง เมื่อล่าสุดถึงวันเปิดเทอมหนิงก็ได้เผยโมเมนต์ของน้องณิรินนั่งบนตักขณะไปโรงเรียนพร้อมระบุข้อความว่าเปิดเทอมสักทีค่ะ ตัวจะเท่ากันอยู่แล้วแต่ไปโรงเรียนยังคงนั่งทับหลังอยู่บนตัวสู้ๆนะคะ คนเก่งของมีกับบทเรียนใหม่และสิ่งใหม่ๆที่ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะท่ามกลางบรรดาแฟนคลับทั้งในและนอกวงการเอ็นดูชมความน่ารักของน้องณิรินกันเป็นจำนวนมากค่ะ